ถ้าเขารักเรา และเห็นค่าเรา เขาจะพยายามรักษาคุณไว้ ทั้งการแสดงออก และคำพูด เขาจะพยายามทำทุกอย่าง โดยที่เราไม่ต้องเรียกร้อง เขาจะถนอมน้ำใจคุณ เพราะเขายังอยากมีคุณไว้ในตลอดชีวิตเขา การถูกละเลยความรู้สึกสำหรับความรัก มันคือสิ่งที่แย่ที่สุด ต่อให้รักมากแค่ไหน ก็ทดแทนความรู้สึกที่เสียไปไม่ได้ อย่าคิดว่า หันกลับมาเมื่อไหร่ก็จะเจอ คนเราไม่มีเวลาพอที่จะรอใครทั้งชีวิต และครั้งสุดท้าย มักไม่มีสัญญาณเตือน ความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะทั้งสองคนมาจากต่างครอบครัวที่ถูกเลี้ยงดูแลมาต่างกัน แล้วถ้าเราเข้าใจเขา เขาเข้าใจเรา ก็ทำให้เราไม่ทะเลาะกัน บางครั้งอาจจะมีเรื่องให้เราเซอร์ไพรส์ทั้งดีและร้าย แต่ถ้าเรารู้สึกว่าทำไมเขาทำแบบนี้ เป็นแบบนี้เพราะว่าอะไร รู้ที่มาที่ไป และพฤติกรรมของเขา เราก็จะไม่โกรธ และในขณะเดียวกัน เขาเองก็ควรจะเข้าใจตัวเราให้มากๆด้วย ต้องเป็นความเข้าใจที่เกิดจากคนทั้งสองคน